สวัสดีนะคะวันนี้มีเรื่องประเด็น ต้องรอให้เงียบก่อนถึงจะพูดได้นะคะทำคลิปเนี่ยไม่ใช่ได้ง่ายๆเชียวนะคะของป้าเนี่ยต้องรอให้สามีเนี่ย ไม่อยู่นะคะ ผบทบเตือนพธมพธมนี่คืออะไรคะพันธมิตรนะคะ เพราะผมไม่เกรงใจใครเพราะผมไม่รู้จักใครนะคะ ผบทบเตือนพันธมิตรผมไม่เกรงใจใครเพราะผมไม่รู้จักใครนะคะ คือป้าไปแชร์ของพวกสลิ่มที่ดิ้นพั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 นนะนะคะที่จะ ฟ้องนายศาล ยกฟ้องนายกสมชายนะคะ แล้วก็ ท่านชวริตยงใจยุทธ และที่เสียชีวิตไปก็คือท่านสมัครสุนทรเวช แล้วก็ใครไม่รู้จำไม่ได้นะจำชื่อแต่จำหน้าได้นะคะ จำที่เคย คือคุณจำได้ไหมคะย้อนรอย ที่พันธมิตรปิดสนามบิน นะคะ นำโดยสมสนธิลิ้มทองกุลแล้วมีการล้อมรัฐสภานะคะมีการยึดรัฐสภาเข้าไปนะกรีดบงกรีดเบาะนะคะเข้าไปรื้อค้นโต๊ะทำงานของรัฐสภาเอาของเขาไป ใครผ่านไปผ่านมามันทุบมันตีเขาตีมอเตอร์ไซค์เขา ซึ่งปั่นป่วนมากตอนนั้นไม่มีใครกล้าแตะเลย ไม่มีใครกล้าแตะจริงๆนะคะและตำรวจเนี่ย ตำรวจก็ทำตามหน้าที่นะคะด้วยการที่จะไปจับนี่แหละ แต่ก็คุมเชิงเพราะว่าทาง ทางรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไม่ให้รุนแรงกับ ประชาชน ก็จะมีเหตุการณ์ที่ป้าจำได้ก็คือรถระเบิด ระเบิดจากในรถค่ะ แรงมากเลย นั่นคือเขาขนระเบิดมาแล้วระเบิดมันเกิดปะทุแล้วก็คือเกิดจากความร้อนหรืออะไรหรือสูบบุรงบุหรี่อยู่ในนั้นป้าไม่รู้นะคะไม่ได้อยู่ในนั้น คือรถนั้นเป็นรถ จี๊ปเชอร์กีนะคะรุ่นเก่านั่นป้าจำได้แล้วก็มีการถอยรถทับตำรวจ ใครจำมั่งได้ไหมคะ แต่คนนั้นโดนจับไปค่ะโดนจับโดนจับแล้วไม่มีใครใยดีนะกูขอบอกนะคะเรื่องนี้อาจารย์สุรชัยเอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่าอาจารย์สุรชัยแซ่ด่านหรืออาจารย์สุรชัย ตั้งวัฒนานุสรณ์มั้งจำจำไม่ได้นะจำนามสกุลแกไม่ได้นะ ท่านสุรชัย นะคะ ไปเจอในคุกบอกไม่มีใครสนใจเลยไม่มีใครให้กินเลย ไม่มีใครดูแลเลย ไม่มีใครส่งสตังไปให้พอกินพอใช้ในนั้นเลยไม่มีเลย แล้วก็มี ใครจำได้มั้งคะว่า น้องโบ ระเบิดปิงปองที่ทำทำ ล้มทับลูกระเบิดปิงปองของตัวเองอะใครไปงานศพคะ พระราชินี จำไม่ได้ว่าเจ้าฟ้าชายหรือว่า วชิราลงกรณ์เนี่ยเจ้ารัชกาลที่สิบเนี่ยไปด้วยหรือเปล่าจำไม่ได้จริงๆแต่จำได้ว่าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ไปด้วย และก็จำคำพูดของสนธิลิ้มทองกุลได้ว่าโน่นถ้าจะอยากว่าไปว่าต่อว่านั่นไปในหลวงโน่นไปฟ้องในหลวงโน่นจำคลิปนี้ได้นะคะจำได้หมดเลย แล้ววันนี้มาจะบอกให้นะคะการสลายการชุมนุมวันนั้นน่ะที่มีคนตายน่ะล่ะเท่าที่ป้าเห็นก็คือระเบิดในรถกับน้องโบ ระเบิดปิงปอง ระเบิดนี่ล้มทับของตัวเองนะคะ และกับการที่ พวกพันธมิตรไปยืนหน้าศาลร้องตะโกนว่าไอ้ฆาตกรไอ้ฆาตกรเนี่ยกูรู้สึกว่ามึงด่าอภิสิทธิ์มากกว่านะ เพราะอภิสิทธิ์สั่งสังหารประชาชน เฮ้ยกูพูดพูดถึงกับพันธมิตรนะ พวกมึงมันก็ประชาชนเหมือนกู ไม่ว่าเสื้อเหลืองเสื้อแดงคือประชาชน แต่มึงนะมันฝักใฝ่นะพวกพันธมิตรหรือว่าไอ้กปปสเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาเรื่อย <laughs> กูเพียเจตเนอะ จากพันธมิตร ก็มาเป็นกปปส นะคะจากพธมก็มาเป็นกปปส คือฝักใฝ่เผด็จการ วันนี้เป็นไงบ้างอะพวกมึงอะ ฮะ เป็นไงบ้างรู้หรือยังว่าเขาไม่เอาพวกมึง มึงไม่ต้องมาเถียงกูหรอกว่าไอ้ไม่ใช่คุณรักประชาธิปไตยแล้วคุณจะต้องคือคำว่าประชาธิปไตยของกูเนี่ยกูต้องตั้งอยู่บนความยุติธรรมทุกทุกคนต้องเท่าเทียมกันผิดคือผิดถูกคือถูกมึงยังคิดมึงมึงรู้หรือเปล่าว่านายกกูนายกของพวกกูที่กูเลือกมาเนี่ยนายกปูยังไม่รอดเนี่ย มันกลั่นแกล้งทุกอย่างน่ะ แล้วนายกทักษิณน่ะก็นายกของพวกประชาชนเลือกมาพวกมึงอยู่ดีกินดีน่ะพวกมึงมาร่วมมือกับทหารเนี่ย นะ ขับไล่เขาออกไปเนี่ย แล้ววันนี้เศรษฐกิจเป็นไง แล้วมึงมาพูดว่า หมา ต้องไม่กัดเจ้าของมึงกำลังพูดว่าพวกมึง คือเจ้าของหมาคือเจ้าของทหาร เพราะทหารบอกแล้วว่าไม่รู้จักพวกมึงเออดีไงไงก็ไม่รู้จักอ่ะทำไมอ่ะ เออ เป็นยังไงบ้างวันนี้บทเรียนที่พวกมึงเนี่ยนะ ต่อสู้เพื่อศักดินา ไม่ใช่พวกมึงไม่รู้นะ ว่ามึงต่อสู้เพื่อเจ้า ไม่ใช่พวกมึงไม่รู้นะว่าทหารนี่คือลูกน้องเจ้า มึงรู้ทุกอย่าง แต่มึงก็ฝักใฝ่มึงไม่เอากับพวก ประชาชนด้วยกัน นายกทักษิณเขาเข้ามาช่วยประชาชนมาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ยางโลเท่าไหร่ตอนนั้นอะ ร้อยยี่สิบเคยไหมเคยเจอไหม ข้าวเกียนราหมื่นกว่า หมื่นสองหมื่นสามกูจำไม่ได้ พืชผลทางการเกษตรค้าขายดีแล้วเป็นไงล่ะพวกมึงอะ ทำเพื่อเจ้ามึงอย่านะมึงอย่ามาเถียงนะว่ามึงไม่รู้ว่า มึงทำเพราะว่าถ้าทหารสั่งมึงก็ไม่ทำหรอก กูรู้ว่ามึงรู้ทุกอย่างกัน ว่าเจ้าสองสั่งให้มึงยึดอำนาจนี่ไงที่กูบอกว่าเจ้ามีประโยชน์อะไรในประเทศไทยไหมกูบอกว่าไม่มีเลยนะนอกจาก นั่งกินภาษีของประชาชน แล้วยังทำให้ประชาชนแตกแยกกันภายในสังคมไทย มันจะมีเสื้อเหลือง เสื้อแดง สังเขียวไหม ถ้าเจ้าไม่ไปถือหางข้างโน้นข้างนี้ มึงจำไว้นะพวกพันธมิตรพวกกปปส ที่มึงตาสว่างแล้ว มึงจะเอาผิดกับนายกสมชายให้ได้ ทั้งๆที่มึงก็รู้ว่านายกสมชายเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรพวกมึงเข้ามาได้รับการเลือกตั้งก็กราบพวกมึงก่อนเลยว่าอย่าอย่ายึดอำนาจอย่างนั้นนี่สุดท้ายก็ยึดอำนาจจนได้ เป็นนายกคนเดียวที่ไม่ได้เคยเข้ารัฐสภาเพราะพวกมึงยึดรัฐสภาไว้ มึงทำอะไรไว้กับบ้านเมืองบ้าง มึงควรจะคิดและสิ่งที่เขามาพูดกับ มึงเนี่ยผบ.พทบ.เตือนผมไม่เกรงใจใครเพราะไม่รู้จักใครก็บอกเหมือนกับประมาณว่ากูไม่รู้จักพวกมึง ตอนนี้มึงสำนึกกันหรือยัง ฮะ มึงสำนึกกันหรือยัง ว่าเขาหลอกใช้พวกมึง พวกมึงเป็นเพียงกระดาษเช็ดชู่ กูพูดกี่ครั้งกี่หนแล้ว เขาหลอกใช้พวกมึง พวกมึงแค่เป็นสลิมลูกทาส ไม่ได้มีค่าอะไร เขาไม่ได้เห็นชีวิตพวกมึงมีค่าหรอก แล้วมึงก็ต้องเอาความถูกต้องไม่ใช่โอ๊ยกูจะเอาไอ้พวกนี้ติดคุกเขายกฟ้องที่เขายกฟ้องเพราะว่าเขาไม่ได้สั่งสังหารประชาชนเหมือนอภิสิทธิ์ และที่พวกมึงตายพวกมึงทำตัวกันเอง เอ้า ชัดเจนไหมศพน้องโบระเบิดปิงปองเนี่ย พยายามจะบิดเบือนว่ามาจากฝั่งตำรวจแต่ระเบิดปิงปองมันเต็มกระเป๋าเนี่ยฮะ แล้วล้มทับนมแตกเนี่ย นมระเบิดไปกับปิงปองเนี่ย พระราชินีก็ไปงานให้พวกมึงแล้วไงจบจบจบ เขาถือว่าเขาทดแทนพวกมึงแล้ว บอกว่าแล้วเป็นไง กูบอกนะว่ากูอ่ะ ไม่ได้อยู่ข้างใครหรอกตอนแรกเพราะกูไม่รู้เรื่อง แต่สิ่งหนึ่งที่กูติดตัวกูมันตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรนั่นคือความถูกต้อง แต่ก่อนนี้กูก็ไม่เข้าใจหรอกว่าอะไรมันคือความถูกอะไรมันคือต้องถูกต้องและอะไรที่จับต้องได้อะไรที่จับต้องไม่ได้อะไรที่ห้ามถามห้ามสงสัยพวกมึงที่ออกมาพูดแต่มึงกล้าพูดไหม ว่า ใครอยู่เบื้องหลังการมายึดอำนาจของทักษิณชินวัตรตอนที่พวกมึงยึดสนามบิน นี่คดียึดสนามบินพวกมึงยังยังไม่ไปถึงไหนเลยมึงไม่เห็นเหรอ ฮะ จนพวกเสื้อแดงเนี่ยที่ยึดราชประสงค์ติดคุกจนพ้นโทษไปหมดแล้วเนี่ย นั่นแหละเขาถือว่าเขาให้พวกมึงเยอะแล้ว มึงจำอะไรกูไว้นะทั้งกปปสและพันธมิตร พวกมึง ลืมตัวว่าพวกมึงเป็นศักดินาแต่จริงๆมึงก็แค่เป็นประชาชนเหมือนกูเท่าเทียมกันถ้ามึงอยากจะเป็นใหญ่ในแผ่นดินผิดคือผิดถูกคือถูกมึงต้องรักความถูกต้องและนายกต้องมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่พวกมึงลากขึ้นมาตั้ง และทหารนี่ไม่ใช่พวกมึงหรอกหรอ ที่มึงตั้งเข้ามาแล้วมึงเขียนด่าเขาไว้ว่า กูลืม เจ้าของหมา เออหมามันย่อมไม่กัดเจ้าของเอออะไรประมาณนี้นะกูก็ลืมลืมไปละตรงนั้นนะเพราะมันเลื่อนไปไม่ได้แล้ว คือกูอยากให้พวกมึงเข้าใจนะว่าพวกมึงควรจะหันมามองว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ยเจ้าร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกอ่ะมีอะไรเขาก็เรียกใช้พวกมึงอ่ะแต่พวกมึงใช้เสร็จเขาเคยช่วยอะไรพวกมึงบ้างเหมือนกับพวกที่กปปสที่ออกมา บอกว่าอยากจะได้คือหลอกออกมาแล้วแหละสุเทพมันก็คนของใครประชาธิปัตย์น่ะ แล้วมึงก็รู้อยู่แก่ใจกันนะพวกพันธมิตรทั้งกปปสว่าพรรคประชาธิปัตย์มันของเจ้า ไอ้พวก นักการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยร่างทรง อภิสิทธิ์เอ่ยนายกจนเอ่ยพี่ใจรัตนใครต่อใครเนี่ยร่างทรงมึงรู้อยู่แก่ใจ ว่าทุกวันเนี่ยประชาประเทศไทยเนี่ยไม่ไปไหนไม่ตายไม่โตเป็นเหมือนบอนไซพวกมึงไม่เคยมีสวัสดิการแม้แต่รถเมล์ดีๆมึงก็ยังไม่เคยมีใช้กับเขา เนี่ยกูออกไปไหนกูนั่งรถเมล์นะเนี่ย แม่งโคตรสะดวกสบายเลย เอ็ม อาร์ ที ก็สบายรถรถไฟ โคตรสบายมาตรงเวลาเป๊ะสะอาดสะอ้านปุ๊บเข้าเงินที่มาจากภาษีประชาชนประเทศที่กูอยู่เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆนะแต่โอ้โห คนอยู่แบบหนานแน่นมากอ่ะจนต้องสร้างชั้นใต้ดินลงไปอยู่กันนะเหมือนปวกมา มึงคิดดูอ่ะ แต่เขาก็มีการจัดการอย่างดีอ่ะไม่มีเจ้าด้วยมึง แล้วเป็นไงเจ้าร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกนะเขาเคยสนใจอะไรพวกมึงบ้างอะ ฮะ เออ แค่นี้พอนะกูจะพูดกับพวกมึงอีก กูไม่หยุดพูดกับพวกมึงละไอ้ที่แล้วกูก็บอกเลยนะ เอ่อศาลเนี่ยนะ พวกมึงหมิ่นได้เดี๋ยวคนอื่นเขาก็หมิ่นบ้าง แต่กูก็เข้าใจศาลเลือกคนแต่ตอนนี้มึงอย่าลืมนะว่าในหลวงตายไปแล้ว ทหารยึดอำนาจแล้วเผลอเขายึดยี่สิบสามสิบปีเชียวนะมึง เพราะมึงอย่าลืมนะว่าการรัฐประหารของประเทศไทยมีตั้งสี่สิบห้าปี รวมทั้งสาม สามปีนี้ด้วยรวมแล้วทั้งหมดสี่สิบห้าปี ถ้ารัฐประหารมันดีจริงป่านนี้พวกมึงนะคงจะสร้างยานอวกาศไปเมืองนอกแล้วล่ะไม่ได้มีโสเภณีส่งออกอันดับต้นๆของโลกเลยไอ้เหี้ย เออแค่นี้พอรำคาญกูจะพูดเรื่องอื่นบ้าง รู้นะ มึงก็ประชาชนกูก็ประชาชน ถ้ามึงกับกูอ่ะไม่มารวมเป็นพวกเดียวกันน่ะ มึงอย่าคิดว่าเขาจะเห็นหัวพวกมึง ถ้าเขาเห็นหัวพวกมึงนะกปปสหรือว่าพันธมิตรเขาคงไม่ร่ำรวยอันดับหนึ่งของโลกและปล่อยให้พวกมึงเนี่ยหาแดกเองหรอก แค่นี้พอมึงต้องเอาไปคิดเองบ้างไอ้สัสสมแล้วที่เขาพูดอย่างเงี้ยกูสะใจที่เขาพูดอย่างนี้กับพวกมึง ถ้าเขาช่วยพวกมึงนะกูยังอาจแอบเจ็บปวด นะแต่เขาทำอย่างนี้กับมึงอ่ะเฮ้ยไม่รู้จักเว้ย <laughs> ไปไกลตีน กูสะใจ กูละสมน้ำหน้าสงสารสมเพศเวทนามึงกูจะบอกให้พวกทั้งพันธมิตรแล้วกปปสทั้งหมดนะพวกมึง ไอ้ที่ตาสว่างแล้วเงียบเลยนะมึงเงียบไว้นะ พวกเดียวกันมึงประชาชนกูประชาชนพวกมึงกับกูเท่าเทียมกัน ถ้ามึงต้องการความยุติธรรมในสังคมมึงต้องล้มระบอบศักดินาที่มีเจ้าเป็นหัวหน้านี่ทหารนี่แค่ลูกน้องมึงแค่ลูกน้องเจ้าโอเคนะจุ๊บจุ๊บ ปิด